มาถึงตอนที่ 8 แล้วนะคะ ก็ยังไงจะมาแชร์ให้ฟังต่อนะคะว่าหลังจากที่มีสีใบนี้แล้วนะคะ มี plan อย่างไรนะคะ ชอบใบไหนมากกว่ากันนะคะ ใบไหนใช้มากที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 8 แล้วนะคะสำหรับภารกิจตามหาน้อง Chanel Mini Flap 8 นิ้วนะคะ สีดำหนัง lamb นะคะ โซ่ทองนะคะ ซึ่งจนวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะคะ ยังไงจะลิงก์นะคะในส่วนของซีรีส์ในการตามหาน้อง Chanel mini เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ข้างล่างให้ดูด้วยนะคะ ถ้าเกิดตามกันมาจาก episode แรกเลยเนี่ยจะทราบว่าความจริงแล้วได้แล้วนะคะ แล้วคิดว่าใบเดียวเสร็จจบนะคะ แต่ว่ามันไม่จบเนื่องจากใบนั้นมีตำหนินะคะ เราก็ได้น้องมินิ reissue นะคะใบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะความจริงแล้วเป็นซีรีส์ 30 ใหม่เอี่ยมเลยนะใบที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นมินิใน plan นะคะ ก็เลยทำให้อยากจะได้น้องมินินะคะ เปิด option ของตัวเองออกไปนะคะ ได้กลับมาเป็นน้องมินิ square ใบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยอย่างที่ทราบคือจ่ายแพงกว่าร้านนะคะ เพราะว่าเป็นคาเวียนะคะ ใบนี้นะคะเป็นสภาพดีมากถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ 21 นะคะ ประมาณ 5 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย 4-5 ปีที่แล้วนะคะ 2015 2016 ใช่ คุ้มไหมนะคะ อันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะคะ ส่วนแต่แล้วคิดว่าเนื่องจากเขาหายากนะ แล้วก็ในอนาคตก็ไม่รู้ว่า Chanel จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเองพอจับจ่ายซื้อได้ก็อยากจะซื้อเก็บไว้สักใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นได้น้อง square มาอีกใบหนึ่งนะคะ จากIG นะคะ Global Lux Closet นะคะของคุณฟ้านะคะ ใบนี้นะคะเป็นเชฟรอนใบแรกในชีวิตของตัวเองเลยนะคะของ Chanel แล้วก็เป็นlambskin นะคะ เป็น light gold hardware นะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยมากๆ แล้วก็ราคาดีมากนะคะ ซีรีส์ 29 นะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยถูกกว่าของใหม่ที่ออสเตรเลียนะคะ ใบล่าสุดได้จากร้านของเพื่อนนะคะ ราคาดีมากนะคะ ดีจนเกินห้ามใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น combo ที่อยากได้นะคะ แต่ก็อยากได้มาเพื่อลองใช้น้องมินิ8ดูนะคะ เพราะว่าเคยมีน้องมินิ8ไม่แน่ใจว่า 2-3 ใบได้ดีนะคะ แต่ว่าขายไปหมดแล้วนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยขายถูกมากนะตอนนั้นอะกลับมามองตอนนี้คือแบบเสียดายเลย มีใบนึงเป็นสีทองนะคะ โซ่ทองด้วย คือเสียดายมากนะคะใบนั้นขายถูกมากนะคะ แต่ใบนี้ก็ไม่ถึงกับแพงนะ สีน้ำเงินนะคะ โซ่ทองนะคะ เป็น light gold hardware เหมือนกัน แล้วก็เป็นหนังคาเวียนะคะ อยากจะลองใช้ดู อยากจะมาดูว่าเอ๊ะเรายังชอบไหมไอ้น้องมินิ8นิ้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อละกันนะคะ ใบนี้นะคะเป็นซีรีส์ 24 นะคะ มาพูดถึงเรื่องราคานะคะ ความจริงแล้วนะคะ ราคาของใหม่ที่ออสเตรเลียนะคะปกติเนี่ยน้องมินิ square นะคะ จะอยู่ที่ 5,980 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะณวันนี้นะคะ เดือนอะไรเนี่ย September 2020 เนี่ยนะคะ ที่เป็นมินิ8เนี่ย อยู่ที่ 6250 นะคะ 6,250 ถ้ารวมของใหม่เลยนะ 2 square กับ 2 มินิ8เนี่ยนะคะ ราคารวมจะอยู่ที่ 1,460 นะคะแต่ที่ตัวเองซื้อมาเนี่ยนะคะเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยยังได้ถูกกว่าซื้อของใหม่4ใบนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะถ้าเกิดว่า Chanel ขึ้นราคาขึ้นไปอีกนะคะก็คิดว่าไม่น่าจะขาดทุนเยอะเท่าไหร่นะคะอันนี้เท่าที่ตัวเองคิดเองนะพูดถึงเรื่องการเงินนิดนึงนะคะถ้าหลายคนที่เคยตามกันมานะในส่วนของเรื่องการเงินนะคะเรื่องการเก็บเงินเรื่องการล้างหนี้อะไรเงี้ยนะคะ ต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าทุกชิ้นที่ซื้อเนี่ยเป็นเงินสดหมดเลยนะคะเป็นการใช้ bank transfer นะคะไม่ได้ใช้บัตร credit card แต่อย่างใดนะคะแล้วถามว่าอยากจะซื้อฟุ่มเฟือยต่อไหมนะคะคือส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาซื้ออะไรหรือบ้าอะไรเดี๋ยวจะบ้าบ้าเป็นพักๆแล้วก็จะอินนะคะแต่ว่าครั้งนี้นะคะมันมีความแตกต่างก็คือเรามีการ plan นะในการอยากจะซื้อนะคะแล้วเราก็ไม่วอกแวกนะคะอันนี้อาจจะคิดว่าวอกแวกนะ โผล่มาละ4ใบนะคะความจริงแล้วมันมีของอื่นๆนะล่อตาล่อใจตามมานะคะอย่างเช่นพวก black with silver hardware อะไรเยอะมากนะคะหรือว่าเป็นสีอื่นใกล้เคียง charcoal อะไรเงี้ยนะ whatever นะแต่ตัวเองเนี่ยก็คือใจแข็งมากนะยังไงก็จะรอนะคะเป็นโซ่ทองให้ได้นะคะเหตุผลหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนะอยากจะแชร์นิดนึงก็คือเพื่อนอะอีเลนที่ทำร้านมือสองเนี่ยนะคะเขาบอกว่า กระเป๋านะคะโซ่เงินขายยากมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซื้อมานะซีล่าถ้า you อยากซื้อนะชาแนลเนี่ยพยายามเป็นโซ่ทองนะคะ gold hardware เท่านั้นนะคะเพราะว่าโซ่เงินขายยากมากราคาตกนี่คือที่เขาบอกมานะคะก็เลยแบบมีความตั้งใจมุ่งมั่นมากว่าจะไม่วอกแวกนะคะหลังจากสีใบนี้ plan ต่อไปอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะคะมาแชร์ให้ฟังนิดนึงนะคะว่าใบไหนชอบที่สุดนะคะตั้งแต่ที่ได้มานะจะเรียงลำดับให้ฟังแล้วกันนะคะมันน่าสนใจเพราะว่าใบแรกที่ชอบตอนนี้นะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะคือใบนี้นะคะก็ไม่แน่ใจว่าเราชอบใบนี้มากสุดรู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากสุดเพราะว่าเขาแพงสุดหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่เนี่ยคือตอนนี้ถามว่าชอบใบไหนมากสุดชอบใบนี้นะคะใบที่2ถัดมาที่ชอบนะคะก็คือน้อง mini red shoe นะคะซึ่งใบนี้นะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะตอนแรกเนี่ยไม่ค่อย อินเท่าไหร่นะ mini red shoe แต่พอเราเริ่มใช้เริ่มรู้สึกชอบมากขึ้นทุกวันนะคะอันนี้น่าสนใจนะคะ mini red shoe ใบที่3ที่ชอบนะคะก็คือน้อง mini square ใบนี้นะคะเชฟรอนใบนี้นะคะสวยหรูดูดีมากอย่างที่บอกตัวเองชอบ lambskin เหตุผลหลักเลยก็คือเขาดูหรูคุณหนูมากนะคะสำหรับน้อง lambskin นะคาเวียอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปมันสวยจริงนะแต่ว่าเวลาเราเห็นของจริงเนี่ย ไม่รู้สิส่วนตัวแล้วนี่เป็นความชอบส่วนตัวนะคะชอบ lambskin รู้สึกว่าเขาให้ความหรูมากกว่าน้องคาเวียนะคะแต่ว่าใบนี้เป็นลำดับ3นะคะแล้วก็ลำดับ4สุดท้ายซึ่งแปลกใจมากเพราะตอนแรกตัวเองอยากได้มินิ8ใช่ไหมแต่ใบสุดท้ายเลยที่ชอบตอนนี้นะก็คือน้อง mini flat 8นิ้วนะคะ ก็เลยทำให้เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะเราชอบจริงเหรอน้องมินิ8นิ้วนะคะซึ่งถ้ามองกลับไปในอดีตเนี่ยตัวเองเคยมีมินิ8นิ้วนะคะมาก่อนนะคะน่าจะ3ใบนะคะแล้วก็ขายหมดแล้วนะคะแต่ตอนนั้นน่ะไม่มี mini square เลยนะคะแต่พอเรามีจริงๆเนี่ยใช้ไปใช้มาเนี่ยทำไมเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราชอบมินิ8นิ้วเนี่ยน้อยสุดนะคะ แต่ถ้ามาเรียงลำดับการใช้มากสุดตอนนี้นะคะคือวิดีโอนี้อาจจะมาตามซีรีส์นะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยได้ของทั้งหมดเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะน่าจะภายในเวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ากว่าคลิปจะทยอยออกเนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะคะ เวลาพอสมควร เท่าที่ใช้มานะที่ใช้บ่อยสุดก็คือน้องใบนี้นะคะมินิ8นิ้วใบนี้นะคะ อาจจะเป็นที่ราคาเขาด้วยเพราะราคาเขาถูกสุดนะคะเขาเป็นคาเวียร์แล้วเราก็ใช้ใบนี้นะในการเดินน้องลีโอค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็มีความสะดวกเหมือนกับโยนๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เกี่ยวกับน้องใบนี้นะคะ นั่นก็คือข้อดีของคาเวียร์ที่ทุกคนทราบนะคะ เป็นใบที่ชอบใช้มากที่สุดนะตอนนี้นะคะ ใบที่ชอบใช้รองลงมานะคะ เป็นน้องใบนี้นะคะ คือตอนนี้เริ่มเห็นไหมว่าใช้ใบที่เป็นคาเวียร์มากกว่านะคะ interesting นะ ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังในอนาคตด้วยนะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในส่วนของหนังโซ่อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ใบที่ 3 ที่ใช้นะคะ ถัดมาก็คือน้องมินิ reissue นะคะ แล้วก็น้องใบนี้ใช้น้อยสุดนะคะ อาจจะเป็นที่เขาเป็น lamp เขามีความหรูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่แต่ในบ้านนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกตัวเองชอบ lamp มันดูหรูจริง ๆ นะคะ ชอบมากนะคะ แค่จับรู้สึกเขาแบบนะ มันมีความนุ่มนะคะนี่คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ พอมาวิเคราะห์การใช้ของตัวเองนะคะ รวมไปถึงความชอบนะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือใบที่รู้สึกว่าค่อยๆชอบมากขึ้นทุกวันนะคะ กลับเป็นใบนี้นะคะ น้องมินิ reissue ใบนี้นะคะ คืออย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าไม่ได้อยากได้เขาตอนแรกแต่ว่าได้เขามานะคะ โดยบังเอิญเพราะว่าเขามีใบนี้เหลือ แล้วก็ราคาเท่ากับน้องมินิ8นะคะ ก็เลยแลกกันมาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ตอนเนี้ยรู้สึกเขามีความแบบ จะบอกไงเหมือนกับเราชอบเขามากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะใช้เขามากขึ้นทุกวันนะคะ แล้วทำให้เรามองย้อนกลับไปนะในอดีตที่เรามีน้อง reissue นะคะ กับน้อง Classic Flap เนี่ย ซึ่งทุกคนจะรู้นะว่า Classic Flap เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอยากมีต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดึงน้องมาจากในตู้ให้ดูนะคะ อันเนี้ยนะ mini flap นะคะ medium large นะคะ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าต้องมีสักใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับอีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือน้อง reissue นะคะ เคยมี 225 กับ 226 นะคะ ใบนี้เป็นไซส์ 225 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ออกก่อน เอาใบนี้ลงแป๊บนึง ถ้ามองย้อนกลับไปนะคะ ใบนี้เป็นใบที่แบบว่าพิเศษมากนะ คุณสามีให้นะคะ อันนี้จะบอกว่าอาจจะเป็นที่ตัวเองเก็บไม่ดีเพราะตัวเองใส่ไว้ในห้องเนี่ยห้องเก็บกระเป๋านะคะ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้สนใจดูแลเขามานะคะ ก็วางน้องเขาไว้ฝั่งที่มันติดกับหน้าต่างพอดีนะคะ สีน้องเขาเริ่มซีดนิดนึงนะคะอาจจะต้องเข้าไปให้ร้าน ChAnel ดูนิดนึงนะคะ ก็คือเนี่ยน้องใบนี้นะเป็นใบที่คุณสามีซื้อให้นะคะ เป็น ChAnel ใบแรกที่คุณสามีซื้อให้ ซึ่งความจริงคุณสามีเนี่ยไม่ชอบแบรนด์เลยนะคะ มันเลยเป็นใบที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้น้อยมาก <laughs> ใช้น้อยแบบน้อยสุดๆนะ ถ้าเทียบกับน้อง 225 นะคะ ใบเนี้ยนะคะ reissue เนี่ยใบเนี้ยใช้เยอะกว่านะคะ เวลาเดินทางอะไรเงี้ยก็ใช้นะคะ เป็น cross body แล้วก็มี backpack อีกใบหรือว่าเป็น cross body แล้วก็มีแบบ tote อีกใบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาออกงานอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะแล้วก็เวลาอยากจะไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ย คือใช้ได้ง่ายกว่าเหตุผลหลักแล้วนะ ที่ตัวเองคิดว่าทำไมใช้ reissue เนี่ยมากกว่า classic flap ก็คือความที่เขาเป็นหนังแบบ distressed calf skin นะคะทำให้เขามีความทนทานนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาเราเดินทางเราก็ไม่อยากให้คนรู้ว่าเราถือ ChAnel นะ คือใบเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่น Chanel เนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำเป็น Chanel นะคะ แต่ว่าเขาก็คือมีความก็ยังไงอะมันเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบ subtle Chanel ก็คือมันไม่ได้ดูแบบโจ่งครึ่มว่าเป็น Chanel นะคะทำให้รู้สึกแบบปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มันดูหรูเวลาไปดินเนอร์ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยใช้ใบเนี้ยนะ มากกว่าน้อง Classic Flap นะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยเคยมี Classic Flap ที่เป็นน้อง Medium Large กับ Jumbo นะ แต่ว่าขาย Jumbo ไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่า Jumbo หนักมากนะคะ อาจจะเป็นที่ Double Flap นะ ก็เลยคิดว่าในอนาคตถ้าเกิดเจอ Single Flap ราคาดีก็อาจจะสอยก็ได้นะคะ แล้วก็ใบนี้นะ 225 นะคะ ก็ชอบนะคะ ขาย 226 ไปแล้ว เพราะว่า 226 เนี่ยใหญ่มากนะคะ คือทุกวันนี้อะไรเขาก็ชอบเล็กๆกันหมดนะ เลยคิดว่าในอนาคตนะคะ น้อง mini reissue เนี่ยต้องมาแรงแซงโค้งนะคะ น้อง mini flap ไอ้พวก 8 นิ้ว square แน่ๆ หรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าที่รู้สึกตอนนี้ก็คือน้องเขาเนี่ยเพิ่มความ น่าสนใจนะ ค่อยๆแบบเริ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะคะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะตอนนี้นะคะ ถามว่ายังอยากได้น้อง mini flap 8 นิ้วสีดำ lamp gold hardware อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าถามทุกวันนี้นะตัวเองอ่ะไม่ค่อยทุรนทุรายในการอยากได้แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะได้มาแล้ว4ใบมินินะคะ แล้วก็ความรู้สึกอยากเนี่ยมันน้อยลงนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องน้องมินิมากขึ้นนะคะ ทราบราคามากขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ความจริงแล้วออสเตรเลียขายกระเป๋าชาแนลแพงมากนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อินชาแนลมานานมากเลยนะ พอตอนนั้นไปอินหลุยซะเยอะนะ5-6 ปีแน่นะคะ พอกลับมาเนี่ยเขาก็ราคากระฉูดไปแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าเขาแพงกว่าที่อื่นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณวันนี้นะทราบเลยนะคะว่า Chanel กระเป๋าใบใหม่ของ Chanel เนี่ยที่อื่นถูกกว่าที่ออสเตรเลียเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าไม่อยากจะรีบร้อนนะคะ ในการจะซื้อกระเป๋านะคะ mini flap ใบถัดไปนะคะ ก็คิดว่าอาจจะอยากซื้อจากร้านที่ประเทศอื่นนะคะ อาจจะเป็นจากโมโมแลนด์โตเกียวนะคะ หรือว่าจากคุณฟ้า Global Lux นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น แล้วแต่นะ ถ้าเกิดเอเซประเทศนี้หาเจอเนี่ย ตอนนั้นแล้วแต่อารมณ์นะคะ ว่าอยากจะซื้อหรือเปล่านะคะ เพราะคิดว่าตอนนี้อาจจะอยากจะรอของจากประเทศอื่นนะคะ ที่ราคาถูกกว่านะคะ จะได้save money ด้วยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะแชร์นะคะ ในเรื่องของการขึ้นราคาหรือว่า price increase นะคะของ Chanel นี่แหละนะคะ อาจจะคาบเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะคะ คือเคยแชร์ให้ฟังแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนกับกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่ามันไม่ใช่แนวทางในการที่จะลงทุนนะคะ แล้วทุกคนที่ชอบในแบรนด์เนมเนี่ยจะทราบอย่างหนึ่งเลยว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นการซื้อเลยนะคะ ก็คือคำว่า price increase เนี่ยนะคะ การที่ของจะขึ้นราคานะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองอะนะ อันนี้พูดจริงนะ อย่าหมั่นไส้นะ อันนี้พูดจริงๆ คือ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่เรามีเงินพอนะคะ มันจะขึ้นราคาไปแค่ไหนนะคะ เราก็ซื้อได้นะคะ แต่ถ้าเรามีเงินไม่พอนะคะ แต่เราไปซื้อเนี่ยแล้วสร้างหนี้เนี่ยนะคะ อันเนี้ยไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้อยากจะให้ตัวเองเนี่ยประสบการณ์ของส่วนตัวเลยเนี่ยนะคะ เป็นบทเรียนให้หลาย ๆ คนได้เรียนรู้นะคะ จากที่ตัวเองสร้างหนี้จากการซื้อแบรนด์เนมมาก่อนเนี่ยนะคะ พอวันนี้นะคะ พอเราไม่มีหนี้นะคะ เรามีเงินเก็บเนี่ย อย่างที่ซื้อใบเนี้ยนะ ไม่อยากจะบอกราคาจริงๆนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 7,000 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์ต้นๆนะคะ แพงกว่าของในร้าน ChAnel ของใหม่เลยเนี่ยนะคะ มากกว่า1,000เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะสำหรับน้อง mini square ใบนี้นะคะ แต่อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือพอเรามีเงินนะคะ ราคามันจะขึ้นมากไปแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามีเงินในมือเราซื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใครที่อยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบนะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเก็บเงินมาตั้งนานแล้วทำไมเขาขึ้นราคาไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เมื่อไหร่ที่มันถึงเวลาของเรานะคะ เรามีเงินพอนะคะ ค่อยซื้อนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องสร้างหนี้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ อยากจะแชร์นะจุดนี้ให้ฟังเลยนะ คือการซื้อกระเป๋าใบนี้นะคะทำให้ตัวเองเรียนรู้อย่างหนึ่งเลยนะ ว่ามันตอกย้ำความคิดของตัวเองที่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋า Hermes นะ ว่าถึงแม้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะมาขายราคากระฉูดกว่าเดิมที่เราได้จากร้านใบใหม่ๆเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเงินนะคะ เราอยากได้ใบนั้นสเปคนั้นนะ เราก็ซื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าวิ่งตามไอ้คำที่บอกว่าราคากำลังจะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ถ้าเรามีเงินนะคะ ราคาแค่ไหนก็ได้นะ เหมือนที่คุณสามีก็พูดตลอดอะ buy things that you can afford นะคะ ซื้อสิ่งที่เราสามารถซื้อได้นะคะ อย่าซื้อของเกินตัวนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เรียนรู้จากประสบการณ์นะของหมอโอเองเลยเนี่ยนะคะ ลองไปดูในคลิปการเงินได้นะคะทำเป็นซีรีส์แยกไว้อีกต่างหากด้วยนะคะหวังว่าซีรีส์นะคะในการตามหาน้อง Chanel mini นะคะ จะให้ความเพลิดเพลินนะคะ รอดูกันนะคะว่าในอนาคตจะทำคลิปอะไรต่อนะคะ แต่คิดว่าเนื่องจากว่ามีน้องเขา 4-5 ใบเนี่ยนะ ก็คิดว่าจะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ เปรียบเทียบน้องกระเป๋าขนาดเล็กให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตามชมคลิปกันมาค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ